คอลเลนครั้งนี้เราจะไปไหนกันดี
ไปได้ทุกที่มี เอ ไอ เอส ห้าจี
โอ้จริงๆทุกที่ได้เหรอ
อืม
โอ้ ว้าว
พี่จองโกโก้ไปดิ
คอลเลน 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 ตกใจมากที่นี่ที่ไหน
โอ้ทำลึกขนาดนี้ เอ ไอ เอส ห้าจี เข้าถึง
เก่งมาก ว้าว
โอ้ ทะเลสวยส่งคลิปให้เดนดูแล้วนะกว้างขนาดนี้สัญญาณยังครอบคลุมพี่จอ
ว้าว สูงมาก
เน็ตก็ยังแรงมาก สวัสดีจูดี้
ที่นี่สูงมาก
จริง เอ ไอ เอส ห้าจี พี่จองคิดว่าไปไกลแค่ไหน
จริงๆไปได้ไกลมาก ไปสะดุดเลย
เอ ไอ เอส Point และของกินได้เต็มเลย จะถึงแล้ว
โอ้โอ้โอ้ คอลเลนไปไหนกันต่อดี
เหนือใต้ออกตกไปให้หมดทุกที่เลยดีไหม
ดีมาก
ลึกสูงกว้างไกลไปได้สุด
อุ่นใจไม่หยุดกับ เอ ไอ เอส ห้าจี
จริงๆอุ่นใจทั่วไทยเน็ตแรง เอ ไอ เอส ห้าจี
วิเคราะห์โฆษณา เอ ไอ เอส ห้าจี ทั่วไทยเน็ตแรง สี่ พี Analysis Product บริการเครือข่าย เอ ไอ เอส ห้าจี มีจุดเด่นด้านความเร็วสูงและการครอบคลุมทั่วประเทศ ตอบสนองความต้องการของคนไทยในยุคดิจิทัล โดยชูจุดขายว่าเครือข่ายมีความเสถียรและใช้งานได้ทุกที่ทั่วไทย รวมถึงพื้นที่ห่างไกล แสดงให้เห็นว่า เอ ไอ เอส ห้าจี ไม่ได้เป็นเพียงผู้ให้บริการเครือข่าย แต่ยังเป็นเพื่อนร่วมทางที่ช่วยเชื่อมต่อชีวิตดิจิทัลให้กับคนทุกกลุ่ม Price ในวิดีโอไม่ได้มีการเล่าถึงราคาโดยตรงนะคะ แต่ว่าจะมีการเน้นการสื่อสารในภาพรวมของแบรนด์ และคุณค่าที่ เอ ไอ เอส มอบให้ผู้บริโภค เช่นความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือของเครือข่าย อาจมีการโปรโมทแพ็กเกจเพิ่มเติมในช่องทางออนไลน์และหน้าร้าน เพื่อกระตุ้นความสนใจหลังจากรับชมโฆษณา Place เอ ไอ เอส ห้าจี ให้บริการครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศไทย ทั้งในเขตเมืองและชนบท ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญ ช่องทางจำหน่ายครอบคลุมทุกช่องทางออนไลน์ เช่น เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน My เอ ไอ เอส และออฟไลน์ เช่น เอ ไอ เอส Shop และตัวแทนจำหน่าย โปรโมชั่น โฆษณานี้ใช้พรีเซนเตอร์พี่จองคัลแลน ซึ่งเป็นที่รู้จักและมีภาพลักษณ์ที่เป็นมิตร ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ดี การสร้างอารมณ์อบอุ่นอุ่นใจให้กับผู้ชม ด้วยการเสนอคำว่า เอ ไอ เอส ห้าจี ช่วยเชื่อมต่อชีวิตประจำวันของทุกคน ใช้โฆษณาออนไลน์เป็นช่องทางหลักในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างกว้าง ต่อไปเรามาวิเคราะห์ SWOT Analysis จากโฆษณากันค่ะ จุดแข็ง เครือข่ายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ เอ ไอ เอส ห้าจี สื่อสารจุดเด่นว่าใช้งานได้ทุกพื้นที่แม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล สร้างความน่าเชื่อถือของแบรนด์ AIS ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับต้นๆ ที่ผู้บริโภคไว้วางใจ การใช้พรีเซนเตอร์ที่ดึงดูด พี่จองคัลแลนสร้างภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและเข้าถึงง่าย จุดอ่อนไม่มีรายละเอียดเทคนิคของเครือข่าย เช่น ความเร็ว หรือฟีเจอร์พิเศษที่เหนือกว่าคู่แข่ง ราคาไม่ชัดเจนในวิดีโออาจทำให้ผู้บริโภคบางกลุ่มลังเลในการตัดสินใจ โอกาส ความต้องการเครือข่าย ห้าจี ที่เพิ่มขึ้น ผู้บริโภคต้องการใช้อินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงและเสถียร การเติบโตในเทคโนโลยีดิจิทัล ส่งเสริมให้ AIS มีโอกาสเพิ่มฐานลูกค้าผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล อุปสรรค การแข่งขันในตลาด คู่แข่งในอุตสาหกรรม เช่น True และ ดี แทค ต่างก็พัฒนาเครือข่าย ห้าจี และทำการตลาดเชิงรุก ความคาดหวังของลูกค้า ผู้บริโภคอาจคาดหวังฟีเจอร์ที่มากขึ้น เช่น บริการเสริมพิเศษ หรือราคาโปรโมชั่นที่ดึงดูดกว่า กลยุทธ์การตลาดดิจิทัล หนึ่ง การใช้กลยุทธ์ Influencer Presenter Marketing การเลือกพี่จองคัลแลนที่มีบุคลิกสดใส อบอุ่น และเป็นที่ชื่นชอบ ช่วยสร้างความน่าสนใจและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่าย สอง Content Marketing ผลิตเนื้อหาเสริม เช่น บทความ แพ็กเกจโปรโมชั่น หรือคลิปเบื้องหลังพรีเซนเตอร์ เพื่อสร้าง Engagement กับกลุ่มเป้าหมาย สาม เผยแพร่ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์หลัก วิดีโอถูกปล่อยบน YouTube และแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่น ๆ เพื่อขยายการเข้าถึง สี่ การโฆษณาแบบ Target Ad ใช้ข้อมูลพฤติกรรมออนไลน์ของผู้ใช้เพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมาย เช่น ผู้ใช้ในพื้นที่ห่างไกลที่ต้องการ ห้าจี ต่อมาเรามาวิเคราะห์วัตถุประสงค์ทางการตลาดกันต่อค่ะ สร้างการรับรู้ Brand Awareness ทำให้ผู้บริโภครับรู้ถึงความครอบคลุมและความรวดเร็วของเครือข่าย AIS ห้าจี สร้างความเชื่อมั่น Brand Trust เน้นให้เห็นว่า AIS ห้าจี เป็นเครือข่ายที่ไว้ใจได้ ใช้งานได้ทุกพื้นที่ ตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของ AIS ในการพัฒนาเครือข่ายและบริการให้ดีที่สุดให้กับลูกค้า กระตุ้นความสนใจและยอดขาย Customer Acquisitions ส่งเสริมให้ลูกค้าใหม่และลูกค้าปัจจุบัน เลือกใช้บริการ AIS ห้าจี ผ่านประสบการณ์ที่ดี และเน้นให้เห็นว่า AIS ห้าจี เป็นเครือข่ายที่ไว้ใจได้ใช้งานได้ทุกพื้นที่ Key Message AIS ห้าจี จริง ๆ อุ่นใจ ทั่วไทยเน็ตแรง สื่อถึงความมั่นใจในเครือข่ายที่ครอบคลุม และมีความเร็วสูง พร้อมให้บริการทุกที่ทั่วประเทศ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ